สวัสดีครับ ผมดรโดม อุดมธิปกภัยเกษตร ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนาทักษะดิจิทัลครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียและจริยธรรมการใช้สื่อในยุคดิจิทัลครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าตัวผู้ชมทุกคนเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญ เพราะว่าหากเราต้องการที่จะใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยในชีวิตประจำวัน และใช้สื่อโซเชียลมีเดียในเรื่องของการทำมาหากินนะครับในเรื่องของการตลาดแล้วเนี่ยหัวข้อนี้เป็นหัวข้อเริ่มต้นนะครับที่จะปูพื้นฐานให้ทุกคนมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียได้มากที่สุดครับ เนื้อหาของผมในวันนี้นะครับจะพูดถึงใน สาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเปิดโลกโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียคืออะไร ข้อควรคำนึงถึงก่อนโพสต์เนื้อหาโซเชียลมีเดียเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนคลิปที่สองนั้นจะพูดถึงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรให้ work นะครับเครื่องมือต่างๆในการเผยแพร่ข่าวสารได้ไวที่สุดบนโซเชียลมีเดียคืออะไร และ Crisis Management บนโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นคลิปที่ที่สามนะครับจะพูดถึงจริยธรรมการใช้สื่อยุคดิจิทัลครับ พูดถึงเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับข้อควรระวังนะครับในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียทำอย่างไรนะครับ สิ่งที่เราทำนะครับจะได้ไม่กระทบกับคนอื่นนะครับไม่กระทบกับเราในเรื่องของกฎหมายนะครับ ผมขอพูดถึงหัวข้อที่หนึ่งก่อน นะครับหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นหัวข้อเปิดโลกโซเชียลมีเดียนะครับ โซเชียลมีเดียคืออะไรข้อควรคำนึงถึงก่อนโพสต์เนื้อหาบนโซเชียลมีเดียเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าโซเชียลมีเดียคืออะไรต้องบอกเลยนะครับการที่คนมาอยู่รวมกันนะครับแล้วมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างนะครับบนโลกออนไลน์นั่นคือสื่อโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นแล้วนะครับสื่อโซเชียลมีเดียอาจจะใช้ผ่านทาง mobile application นะครับผ่านมือถือหรือผ่านแท็บเล็ต หรืออาจจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้นะครับที่เราใช้ผ่านบน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสื่อโซเชียลมีเดียทุกวันนี้อยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับทุกวันนะครับตลอดเวลา สื่อตัวแรกนะครับที่ได้รับการยอมรับนะครับแล้วใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดก็คือตัว Facebook นะครับทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ตอนนี้คงดูผ่านทาง Facebook Group นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้ผ่าน Facebook Group ได้เราจะต้องมีตัว Facebook Profile ก่อนนะครับ Facebook Profile เวลาเราสมัครเราก็จะใช้ ตัวอีเมลใช่ไหมครับ หรือว่าตัวเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใส่ username password เข้าไปนะครับ เราโพสต์เนื้อหาของเราบน Facebook นะครับ แล้วก็มีคนมากดไลค์คอมเมนต์หรือแชร์นะครับ เราสามารถที่จะใช้ Facebook Profile นะครับในการที่จะไลฟ์นะครับทางขวามือนะครับ เราสามารถไลฟ์เนื้อหาต่างๆของเราผ่านโปรไฟล์ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ เราเองนะครับสามารถที่จะเปิด Facebook Page นะครับ เป็นการใช้ประโยชน์นะครับจาก Facebook นะครับเป็นช่องทางอื่นๆได้ เช่นเป็นเปิดเพจสำหรับร้านขายของ เปิดเพจสำหรับการทำข้อมูลข่าวสารต่างๆ ความแตกต่างระหว่าง Facebook Page กับ Facebook Profile ก็คือว่า Profile เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับหนึ่งแอดมินนะครับเราคนเดียวเท่านั้นที่จะใช้ Username Password ได้ แล้วก็ตัว Profile ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ แต่ตัว Facebook Page นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับในแง่ของการทำการตลาด ในแง่ของการขายของขายสินค้า หรือการบอกข่าวสารโปรโมทร้านค้าต่างๆได้นะครับ ถัดมาก็คือตัว Facebook Group นะครับ Facebook Group เนี่ยนะครับสามารถใช้โปรไฟล์สร้างหรือใช้เพจในแง่ของการสร้างเป็นกลุ่มก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการรวมตัวกันของคนที่มีแนวคิดเดียวกัน ต้องการชอบหรือสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนเหมือนกัน เราอาจจะใช้ตัว Facebook Group ไป เเราไปร่วม Facebook Group ของคนอื่น หรือคนอื่นมาร่วมกลุ่มที่เราสร้างก็ได้ครับ ส่วนตัว Facebook Marketplace นะครับเป็นการเปิดร้านค้านะครับขายสินค้าบน Facebook นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยยังใช้โปรไฟล์ในแง่ของการเปิดเป็น Facebook Marketplace ได้แต่อนาคตเนี่ยนะครับ Facebook ก็จะให้ทาง Facebook Page เปิดทั้งหมดนะครับนอกเหนือจาก Facebook แล้วนะครับอีกโซเชียลมีเดียหนึ่งที่ผู้ประกอบการนะครับหรือคนทั่วไปใช้กันมากที่สุดก็คือตัว ไลน์ นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าโลโก้ขวามือบนจอนั้นก็คือ ไลน์ Profile ที่เราสมัครกันนะครับเราต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับหนึ่งเครื่องหนึ่งหมายเลขใช้ Facebook เอ่อขอโทษนะครับหนึ่งหมายเลขสามารถใช้ ไลน์ นะครับได้หนึ่ง Account เท่านั้นนะครับในแง่ของ ไลน์ นะครับเราใช้ทำอะไรได้บ้างเราใช้ดูทีวีนะครับเราใช้ในแง่ของการสั่งสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับเอ่อเป็น ไลน์ Man นะครับหรือเราใช้ในแง่ของการเล่นเกมนะครับผ่าน ไลน์ เกมนะครับแล้วก็ในแง่ของการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่าน ไลน์ Today นอกเหนือจากนั้นเราสามารถที่จะสร้าง Account นะครับเพิ่มเติมในแง่ของการเอ่อเหมือนทำร้านค้าของเรานะครับเป็นเราเรียกว่า ไลน์ โอ เอ นะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ไลน์ โอ เอ กับ Facebook Page จะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆลักษณะลักษณะการใช้เนี่ยคล้ายคลึงกันนะครับโซเชียลมีเดียทั้งสองตัวก็คือ Facebook กับ ไลน์ เนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นโซเชียลมีเดียที่ยอดฮิตมากที่สุดของคนไทยแล้วนะครับแต่มีอีกตัวหนึ่งครับที่เราใช้โซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะมากนะครับก็คือตัว Twitter ต้องบอกว่าตัวผู้ใช้ Twitter ในเมืองไทยยังไม่มากนะครับ แต่ว่าสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ยนะครับใช้ Twitter กันค่อนข้างเยอะ Twitter ใช้ทำอะไรบ้าง Twitter ใช้ในแง่ของการแสดงความคิดเห็น หรือการติดตามข้อมูลผ่านข่าวสารนะครับบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับในอดีตเนี่ยตัว Twitter เนี่ยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถที่จะโพสต์ตัวอักษรได้มากกว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเราจะติดตาม Twitter นะครับ เราสามารถติดตามโดยใช้เครื่องหมาย แฮชแท็ก นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมที่เป็นเครื่องหมาย sharp นะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตัวเครื่องหมาย sharp เนี่ยนะครับ เราสนใจเรื่องอะไรเราก็ใส่แฮชแท็กนะครับ ถ้ามีคนใช้เรื่องนั้นอยู่ เราก็สามารถติดตามเรื่องนั้นได้ตลอดเวลา นะครับ เราจะโพสต์นะครับ ก็คือเราเรียกว่าทวิตนะครับ เราไม่เรียกโพสต์นะครับบนโลก Twitter นะครับ แล้วหรือถ้าเราไม่โพสต์เราก็ใช้รีทวิตเราชอบคอนเทนต์ไหน เราอยากให้คอนเทนต์นั้นในหมู่เพื่อนฝูงเรานะครับ หรือคนที่ติดตามเรารู้จัก เราก็รีทวิตนะครับ สามารถที่จะใส่คอมเมนต์ลงไปได้ในโลกของ Twitter Twitter เป็นสื่อที่คนรุ่นใหม่นะครับ อายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า นะครับ ใช้มากกว่าปกติ นะครับ ด้วยหลายๆเหตุผลนะครับ เพราะเนื่องจากว่าไม่ได้มีข่าวสารที่เป็นเรื่องของ ทางด้านสังคมอย่างเดียวนะครับ มีข่าวสารเรื่องของความบันเทิงจากต่างประเทศค่อนข้างมากครับ โซเชียลมีเดียอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องเรียนเลยว่าเป็นโซเชียลมีเดียที่หลายคนอาจจะมีคำถามสงสัยว่าทำไมเราเรียกตัวมันว่าเป็นโซเชียลมีเดียก็คือตัว YouTube นะครับ YouTube เนี่ยเป็นสื่อที่เราส่วนใหญ่ นะครับ ก็เอาวิดีโอนะครับไปใส่ไว้ในนั้น หรือก็เข้าไปดูวิดีโอนะครับผ่าน YouTube นะครับ ปัจจุบัน YouTube เองเนี่ยนอกเหนือจาก บริการให้ดู นะครับตัววิดีโอหรือว่าให้เราสามารถโพสต์วิดีโอลงไปได้แล้ว เราสามารถถ่ายทอดสด ผ่าน YouTube นะครับที่เรียกว่า YouTube Stream นะครับหรือ YouTube Live นะครับในขณะเดียวกันนะครับเรา ไม่อยากดูโฆษณาบน YouTube นะครับเราก็จ่ายค่า บริการไปนะครับเราเรียกว่า YouTube Premium นะครับทีนี้เนื้อหาบน YouTube มีค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าเราอยากจะจำกัด เรามีบุตรหลานเราอยากจะจำกัดให้บุตรหลานของเราได้ดู YouTube นะครับในเนื้อหาที่เหมาะสมนะครับเราอาจจะซื้อบริการจาก YouTube เพื่อใช้ YouTube Kids ได้นะครับ อันนี้คือโซเชียลมีเดียสี่ตัวนะครับที่สำคัญมากของเมืองไทยนะครับต้องของโลกในปัจจุบันนี้นะครับตัว YouTube เองเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมครับว่าเราสามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างของคลิปที่เราดูนะครับเวลาเราแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อนเพื่อนของเรานะครับที่ติดตามเราอยู่นะครับก็จะมีโอกาสเห็นสิ่งที่เราคอมเมนต์นะครับหรือแสดงความคิดเห็นเราสามารถที่จะแชร์โซเชียลมีเดียนะครับทั้งสี่ตัวไปมากันนะครับไปยังเพื่อนๆบนข้ามแพลตฟอร์มกันได้อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์หนึ่งของการใช้ ตัวโซเชียลมีเดียนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ เป็นโซเชียลมีเดียของไทยเองนะครับเราเรียกว่าพันทิปพันทิปหลายคนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเคยใช้บริการนะครับในแง่ของการโพสต์หรือการเข้าไปอ่านหรือการเข้าไปคอมเมนต์นะครับเป็นโซเชียลมีเดียของไทยที่เกิดขึ้นมายาวนานมากนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับต้องบอกว่าเกิดก่อนโซเชียลมีเดียที่มีอยู่ของต่างประเทศทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าในปัจจุบันนี้ในแง่ของความนิยมในการใช้นะครับคนไทยอาจจะไม่ได้ใช้พันทิปมากเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับการใช้ Facebook การใช้ ไลน์ YouTube หรือ Twitter แต่ก็ยังมีนะครับคนไทยจำนวนมากนะครับที่เข้าไปโพสต์กระทู้นะครับหรือแสดงความคิดเห็นนะครับหรือเข้าไปอ่านเข้าไปติดตามนะครับเนื้อหาต่างๆที่อยู่บนพันทิปนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงถึงก่อนนะครับเวลาเราใช้โซเชียลมีเดียนะครับหลังจากเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเราโพสต์อะไรก็ตามบนโซเชียลมีเดีย เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังโพสต์อยู่นั้นเนี่ยนะครับจะมีคนอ่านเสมอนะครับคนจะอ่านมากน้อยแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยจึงต้องระวังระวังนะครับ บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราโพสต์บนพื้นที่ของเรานะครับบนโปรไฟล์ของเราแต่ต้องเรียนนี้ครับมันคือสื่อ สื่อสาธารณะสื่อสาธารณะหรือสื่อสังคม ไม่ไม่ใช่สื่อส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราโพสต์อะไรก็แล้วแต่ข้อมูลส่วนตัว นะครับหรือข้อมูลเกี่ยวกับคนอื่นความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ โพสต์แล้วอาจจะมีผลกระทบกลับมาต่อตัวเราเองได้นะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง นะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับการใช้โซเชียลมีเดียอย่างไม่สร้างสรรค์นะครับสังเกตว่าเวลาเราโพสต์อะไรก็ตามนะครับบนโลกโซเชียลมีเดียหลังจากที่เราโพสต์ไปนะครับกล่าวหาใครหรือพูดกระทบกระเทือนถึงใครนะครับจะมีโอกาสที่จะถูกฟ้องร้อง นะครับกลับมาได้แล้วเราก็จะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราโพสต์ขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่มีการเรื่องของการแจ้งความนะครับ เกี่ยวกับการ โพสต์ข้อความที่ไม่ถูกต้องนะครับบนโซเชียลมีเดีย หรือเรื่องของการฟ้องนะครับเพราะบางคนเนี่ย ไปฉ้อโกงเขานะครับหลอกลวงในเรื่องของเงินนะครับไม่ได้แค่ใส่ร้ายป้ายสีอันนี้ก็จะสามารถโดนเรื่องของการข้อหาฉ้อโกงได้นะครับ สิ่งที่เราควรทำก่อนสร้างหรือแชร์ข้อมูลข่าวสารบนโซเชียลมีเดียอันนี้สำคัญมาก นะครับข้อแรกเลยนะครับคือเรื่องของการเช็คที่มาของข้อมูลครับว่าข้อมูลนั้นมาจากแหล่งไหน นะครับ อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นสื่อที่ใครๆก็สามารถที่จะมาสร้าง Account ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปลว่าใครๆก็สามารถที่จะเขียนข้อมูลบนโซเชียลมีเดียได้ การเช็คที่มาของข้อมูลจึงกลายเป็น สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ประเภทด่วนด่วนที่สุดรู้ก่อนใครนะครับ เป็น keyword ที่อาจจะต้องตั้งคำถามเริ่มต้นเลยครับว่าที่มาของข้อมูลนั้นมันจริงหรือเปล่านะครับ ข้อที่สองคือการเช็คความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลครับ ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลคืออะไรครับ ดูว่าคนโพสต์เนี่ยเป็นใคร หลายต่อหลายครั้งนะครับ เราอาจจะไว้วางใจคนที่แชร์ข้อมูลให้เรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีถ้าผมได้ข้อมูลอะไรมา แล้วผมแชร์นะครับ ท่านผู้ชมที่ดูผมอยู่ตอนนี้อาจจะมองว่าผมเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็แชร์โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องระวังอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า นอกจากเราเช็คที่มาของข้อมูล เช็คความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลนะครับ เช็คผลกระทบของการทำเป็นเรื่องที่ต้องตามมาครับ เพราะว่าหลายๆครั้งของการที่เราแชร์ข้อมูลหรือโพสต์ข้อมูลนะครับ เราลืมไปว่า หลังจากนั้นที่เราแชร์ไปโพสต์ไป คนที่เห็นคนที่อ่านจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง ตัวคนที่อ่านอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ แต่ตัวข้อมูลนั้นอาจจะกระทบต่อ เจ้าของข้อมูลนะครับ ที่เป็นคนที่เริ่มต้นนะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของการเช็ค แหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ว่าหนึ่งคือเราเช็คก่อนเลยครับ ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลปฐมภูมิหรือเปล่า นะครับ เป็นข้อมูลที่มาจาก มีคนนะครับพูดถึงหรือสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองหรือไม่นะครับเมื่อเกิดจากการทดลองวิจัยของเราเอง หรือทดลองวิจัยของผู้อื่น นะครับ ทุติยภูมิคือข้อมูลที่ทำให้ มีการอ้างอิงถึงนะครับ เราสามารถสืบค้นได้ว่ามีใครเคยพูดถึงเรื่องนี้มาบ้างนะครับ ในแง่ของข้อมูลตติยภูมินะครับ เป็นข้อมูลที่เกิดจากการรวบรวมครับ ของอย่างเช่น สื่อมวลชนนะครับ ไปสัมภาษณ์คนหลายๆคนมา แล้วรวบรวมมานะครับ อันนี้เราเรียกว่าข้อมูลตติยภูมินะครับ ต้องบอกว่าข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดคือข้อมูลปฐมภูมินะครับ ได้ยินจากคนคนนั้น คนคนนั้นเป็นคนเขียนเอง คนคนนั้นเป็นคนพูดเอง นะครับ คนคนนั้นเป็นคนที่ได้ทดลองทำเองนะครับ อันนี้เรียกว่าข้อมูลปฐมภูมิ นะครับ ข้อมูลตติยภูมิ อันนี้ต้องต้องเริ่มคิดแล้วนะครับว่าเขาอ้างว่าผมอ้างว่าอย่างนี้เป็นข้อมูลที่ต้องเริ่มระมัดระวัง นะครับ ยิ่งถ้าเป็นข้อมูลแบบตติยภูมิคืออ้างจากคนนั้นคนนี้อีกทอดหนึ่งเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังที่สุดเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นเรื่องของข้อมูลปฐมภูมิ นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของ ข้อมูล ทุติยภูมินะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของข้อมูลตติยภูมิ นะครับ อย่างที่บอกนะครับระดับความน่าเชื่อถือของข้อมูลปฐมภูมิมากที่สุด นะครับแล้วก็น้อยที่สุดคือข้อมูลตติยภูมินะครับ อันนี้วิธีการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลครับ การตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นเนี่ยมีหลายประเภทนะครับบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยวิธีการตรวจสอบ ข้อมูลมากที่สุดก็คือว่าเมื่อเราได้เห็นข้อมูลบนยกตัวอย่างเช่นมีคนส่งมาผ่านไลน์ นะครับว่าเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น นะครับสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่ Copy แล้วแชร์ นะครับไปในห้องไลน์อื่นๆสิ่งที่เราควรทำก็คือว่าเราเอาข้อมูลนั้นเนี่ยไปตรวจสอบก่อนนะครับบนอะไรบ้างตรวจสอบบนเว็บไซต์ดีที่สุด นะครับกรณีมีรูปแชร์เข้ามาใน ไลน์นะครับ เราอยากรู้ว่ารูปนั้นเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นจริงหรือไม่จริงนะครับเราสามารถที่จะ Copy รูปนั้นไปเช็คใน Google ได้นะครับหรือกรณีที่มีการอ้างอิงถึงแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับเช่นมาจากหนังสือพิมพ์ นะครับสิ่งที่สำคัญก็ต้องกลับไปเช็คว่าหนังสือพิมพ์นั้น มีการพูดถึงเรื่องนั้นจริงหรือไม่นะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับมีเรื่องของการ หลอกลวงนะครับหรือการให้ข้อมูลเท็จนะครับโดยอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ นะครับเช่นสื่อหรือเช่นตัวบุคคล นะครับสิ่งที่เราควรทำคือกลับไปเช็คต้นตอเลยครับว่าถ้าสื่อนั้นนะครับมีเว็บไซต์นะครับให้ไปเช็คเช็คที่เว็บไซต์ของสื่อนั้น นะครับหรือถ้าสื่อนั้นไม่มีเว็บไซต์ นะครับ แต่ตัวบุคคลนะครับอาจจะมีเพจของตัวบุคคลเราไปเช็คที่เพจของตัวบุคคลนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือว่าหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งนะครับในแง่ของการแชร์ ข้อมูลเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องด่วนนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้เร็วที่สุด การช้าไป เล็กน้อยนะครับไม่ได้ทำให้เราเสียโอกาสในเรื่องของการแชร์นะครับ นะครับเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราต้องการแชร์เพราะว่าเราเนี่ยต้องการเป็นคนที่รู้ก่อนคนอื่น เราคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนฝูงให้กับสังคมด้วยการแชร์ข้อมูลที่ด่วนที่สุดเร็วที่สุด นะครับแต่อยากให้ตั้งคำถามครับว่าถ้าเราไม่แชร์นะครับจะมีผลอะไรตามมานะครับ ถ้าเราไม่แชร์นะครับถ้าเราไม่แชร์ยังมีคนนะครับยังได้ข้อมูลนั้นจากแหล่งอื่นอยู่นะครับแปลว่านะครับเราไม่จำเป็นต้องแชร์ข้อมูลนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ฝากทางผู้ชมทุกท่านนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของตัวการใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรให้ work นะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปที่สองนะครับ